สวัสดีครับ มาตอบคำถามนี้นะครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า New ลูก ห้าสิบสี่ชักสามครับตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า New ก็คือตัวที่ เปลี่ยนสเปคของเครื่องยนต์ไปแล้ว โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ตัวลูกเดิมของตัว ยี่สิบห้า New คือลูก ห้าสิบ มิลครับ จะใหญ่กว่า Wave หนึ่งร้อยสิบ อยู่นิดนึงครับ ตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ครับ ตัวชักเดิมอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง ครับ ส่วนตัวช่วงชักเนี่ยเท่ากับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ ปริมาตรกระบอกสูบเดิมนะครับคำนวณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิม จากโรงงานนะครับอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งนะครับ ตัวอัตราส่วนการอัดถ้าเทียบกับตัวเดิมจะสูงกว่าตัวเดิมนิดหนึ่ง ตัวเบ้าฝารวมนะเราสามารถคำนวณย้อนกลับนะครับ โดยเอา ซีซี ของเครื่องยนต์ตั้งหารด้วยอัตราส่วนการอัด เดิมที่โรงงานให้มานะครับ ลบด้วยหนึ่ง โดยแทนค่าสูตรก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด หารด้วย สิบจุดหนึ่ง ลบหนึ่งนะครับ ได้ สิบสามจุดหก ซีซี นะครับ เป็นตัวเบ้าฝาเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นเบ้าฝารวมนะครับ ส่วนใส่ลูกใหม่ขนาด ห้าสิบสี่ มิล ตัวชักเพิ่มเป็น เพิ่มจากเดิมอีก หก มิลนะครับ จะได้ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบสี่ คูณ ห้าสิบสี่ คูณ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง หารด้วย สี่พัน ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ซีซี แล้วเอามาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่เทียบกับเบ้าฝาสูบเดิม เบ้าฝาสูบรวมเดิมนะครับ เพื่อดูว่า ถ้าเกิดเราใช้เบ้าฝาเดิมเนี่ย มันจะได้อัตราส่วนการอัด ออกมาที่เท่าไหร่ แล้วควรจะเลือกตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอะไรดีนะครับ ซึ่ง แทนค่าสูตรก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง บวกด้วย สิบสามจุดหก หารด้วย สิบสามจุดหก ได้ สิบสองจุดหก ต่อหนึ่ง ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ แนะนำเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการทำเบ้าฝาสูบให้เหมาะสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด เนี่ย เราเลือกอัตราส่วนเริ่มต้นนะครับ เป็น เก้าต่อหนึ่ง ทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบเก้าจุดแปด ซีซี นะครับ ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบห้าจุดแปด ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกอัตราส่วนการอัด สิบสองต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบสี่จุดสี่ ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี แปดสิบห้า เลือกอัตราส่วนการอัด สิบสามต่อหนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สามจุดสอง ซีซี นะครับ ตัวอัตราส่วนขนาดเราสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเราต้องการ ทำรถใช้งานทนๆ เราอาจจะลดอัตราส่วนการอัดลง อย่างสมมติว่าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า จาก สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เราอาจจะเปลี่ยนเป็น สิบต่อหนึ่ง ส่วนถ้าเกิดเราถ้าในกรณีเราต้องการแข่งแข่งขันนะครับ เราสามารถเพิ่มน้ำมัน เก้าสิบห้า อาจจะเพิ่มเป็น สิบสองต่อหนึ่ง สิบสามต่อหนึ่ง ขึ้นอยู่กับแคมที่เราเลือกใช้ขึ้นอยู่กับการปรับเซตนะครับ ถ้า ถ้าเครื่องยนต์ไม่เกิดอาการเคกในรอบสูงเนี่ยเราก็สามารถใช้เพิ่มอัตราส่วนขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับหัวฉีดเบอร์เริ่มต้นนะครับ โดย เบอร์ที่ให้มาเนี่ยแนะนำให้ไปเทียบเบอร์ที่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าให้ดีคือแนะนำให้ไป remap ช่วย สำหรับน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด เลือกเบอร์เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ซีซี ถ้าเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า เลือกที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซีซี ถ้าเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ เลือกที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ถ้าเป็น อี แปดสิบห้า เลือกที่ประมาณ สองร้อยหก ซีซี พอได้เบอร์แล้วให้เอาไปเทียบกับเบอร์ที่ใกล้เคียงครับ แล้ว ถ้าให้ดีคือควรจะ remap ช่วยเพื่อให้การจ่ายน้ำมันถูกต้องทุกย่านทุกรอบนะครับ ทั้งหมดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า New ลูก ห้าสิบสี่ชักสาม ขอบคุณครับ